พระอาจารย์ครับทราบข่าวว่าทางวัดเนี่ยหนองทองครับก่อนหน้านี้ได้เตรียมงานสำหรับงานวันเด็กที่จะมาถึง ในเดือนหน้านะครับแต่ปรากฏว่ามันมีช่วงโควิดทางวัดได้งดจัดแล้วของเล่นที่เตรียมไว้เราจะทำยังไงต่อครับผม
จริงๆแล้วอยากจะแจกให้หมดนะเพราะว่าวัดเตรียมของไว้เยอะมากนะครับเป็นพันชิ้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดทางวัดก็ต้องให้ความร่วมมือกับราชการ ก็เลยงดจัดงานวันเด็กนะครับแต่ว่ามันมีช่องทางทางสื่อออนไลน์ทางโทรทัศน์ก็ดีนะครับว่าจะให้เด็กที่ อยากได้ของเล่นในวันเด็กนะครับแล้วก็พ่อแม่คนไหนที่ไม่มีปัจจัยไปซื้อของเล่นให้เด็กก็ เขียนจดหมายมาที่วัดหนองทองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย หกสี่สองสองศูนย์ นะครับเพื่อ เราจะได้ทำการส่งของเล่นเหล่านี้ไปให้นะครับแล้วก็เขียนที่อยู่ของคุณโยมให้ชัดเจนเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนเดี๋ยวทางวัดจะจัดส่งฟรีไม่ต้องเสียปัจจัยแต่อย่างใดนะครับเพื่อเป็นการช่วย ให้เด็กได้ปลอดภัยแล้วก็ได้ของเล่นไปเล่นที่บ้านด้วย
เยอะมาก
อืม คือวัดจะ ยกเลิกในการจัดงานที่ให้เด็กที่อยากได้ ส่งจดหมายมาที่วัดหนองทอง ตำบลบ้านสวนอะไรเงี้ย เนี่ยถ่ายรูปไปส่งเนี่ยขอให้ปอนอ่ะแล้วเขียนชื่อพี่เอ๋ ไม่ต้องเขียนไอ้ใบเล็กนะ
เพียบเลย
นี่ ไรเฟิล เยอะเลย จะมีของ เนี่ยของขวัญห่อไว้ เตรียมแจกไม่ได้แจก ไอ้คันใหญ่มันเยอะ รถถังอะไรของมันเนี่ยเอามาซ่อนไว้บนหลังพี่เบนซ์ป่ะ มีอีกนะ ด้วย มันแบบนี้ เปิดแล้ว เนี่ยมันไม่ได้ใส่ฐานนะดู มีนี่ด้วยขาตั้ง มีลิงก์
อ๋อ
นี่ก็จะมีโฟร์วิว ตัวนี้
อันนี้เป็นรถอะไรรถบังคับอื
รถบังคับ
ม
สวย
อืม
เนี่ยก็จะมี ไม่มีใครทำ
เยอะมากครับ
อ๋อเราต่อ
ใช่อ๋อ อันนี้เป็นของเล่นเป็นชุดใช่ไหมครับเป็นรถอืม
ครับอันนี้เป็นรถเป็นชุดเป็นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะสุ่มแจกไปเรื่อยๆว่าใครได้ช่วงไหนหรือว่าเราจะส่งอะไรไปให้ก็เหมือนซานตาคลอสด้วยเป็นปีใหม่ด้วยแล้วก็เป็นวันเด็กด้วยเนี่ยครับให้เด็กได้มีความสุข
อืม อ๋อ แล้วก็เราทราบข่าวว่านอกจากของเล่นแล้วยังมีพวกกล่องของขวัญที่ทาง
มีครับกล่องของขวัญก็ด้านในก็จะเป็นของเล่นนะครับที่ทางเราได้เตรียมไว้อาจจะเป็นผ้าห่มมั่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อสุ่มแจกเด็ก
อืม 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 อืม
ก็จะมีตุ๊กตา นะครับตุ๊กตา ก็จะมี
อืม
หลายอย่างนะครับตุ๊กตา
อืม
นะครับแล้วก็จะมีเครื่องกีฬา นะครับ
อ๋อ
มีเครื่องกีฬาก็มีพวกบอลพวกอะไรเงี้ยครับเอาไว้ให้เด็ก ได้เล่นกัน นะครับ